ผู้ใดเข้ามาก็ว่าโอ้ยสร้างนี่จะมันบ่โศกบ่เศร้าเลยเนาะ สันโศกเศร้าสิตัดผมให้หมู่เจ้างามบ่ซั่นว่า
ทั้งไห้ทั้งตัดก็แย่แล้ว
ทั้งไห้ทั้งตัด
บ่ได้อกหักกับน้ำตาไหล ผมมันไม่ผม ผมน้อยมันเป็นจั่งซี้
เดี๋ยวพ่อสิตัดหน้าม้าให้งาม
เฮ็ดแบบ
เอาแบบไอ้
ออกบ้านบ่ได้
เคียวโกะ
แบบนี้เอาแบบออกบ้านบ่ได้
เอาแบบอีเคียวโกะเลย
มันสิคืออยู่บ่หน้าม้าหน้า
คือ ปานผู้สาวญี่ปุ่นเนาะ
แต่ว่าตัดผมข้อยก็มักอยู่ มักแบบเฮ็ดแบบสั้นๆ มันบิดหน้าเฮาแบบว่าบ่ให้มันหกหน้า มันจั่ง
ผมน้อยเฮาต้อง
สบาย
ไว้ผมสั้นมันจั่งงาม จั่งคือหลาย
แม่นนั่นล่ะ หนูก็จั่งสิตัด
ถ้าผมสั้นแฮ่งไว้ยาวแฮ่งเรียบ
สิให้พ่อเฮ็ดใหม่อีกสักหน่อยหนึ่ง
สิแต่งให้ใหม่งาม เฮียว่ากำนัน สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี
โอ้ โต โต โต
ผม
โดนๆ จั่งมาเทื่อหนึ่งเว้ย โอ้ จั่งใดก็ครูมิตรมาแล้วมันติ
มารายงานตัว
อยู่โรงเรียนใดบ้านนี่
ไม่
พาไปหาโรงเรียนประสานมิตรวิทยา เพราะว่ามันใหญ่ เด็กน้อยหลาย ก็เลยไปหาโรงเรียนบึงโขงหลงวิทยามัธยม บ่เอา ยังใหญ่คักกว่าเก่าบัด
ปาดโธ่ ห่วย เป็นหยัง
บัดนี้ก็ไปโรงเรียนบ้านท่าไร่ไทยเจริญ พู้น อันตำบลท่าดอกคำ เก่าคุ้มค่า ว่ามีรอของโขง แต่มียาบ้าหลาย นี่แหละมันอยู่โรงเรียนทุ่งนา อันโคกบักแข้งนี่แหละ บ้านหัวโคก เออ คือเด็กทุ่งนาเนาะ
จะหาขุดจิโป่ง
ใส่เบ็ดใส่หยัง เออ
ขุดจิกะปู
เดี๋ยวเห็นภูลังกาก็ได้ตื่นขึ้นมาอยู่ มันก็เอา เขาเรียกสี่หม่องเนาะ บ่มัก
โอ้ มาไปบัด
เวลาปิดเทอม ช่วงปิดเทอม
โอ้ ปิดเทอมจั่งสิได้มา
ว่าเขาให้ไปเฮ็ดเรื่องอันนั้นก่อนนะ เรื่องโอนย้ายกันกับมอบงานมอบการกันเรียบร้อย คันซุมเอิ้นตัวใหม่เขาก็ให้ไปอยู่ตั้งมื้อนั้นเลยแหล้ว
อันนี้มัน
เออ ครูเก่า ครูเก่าแล้ว เออ เลยบ่
เลยแต่เคลียร์อีหยังไปก่อนติ
เคลียร์เรียบร้อยแล้ว เคลียร์หนี้เคลียร์สินซะก่อนตัว เคลียร์ครู มันบ่แม่นนั่นเด้ บ่แม่นสอบได้เนาะ โอนย้ายเนาะ สอบโอนย้าย มันบ่ยากนะ มันเขาก็เป็นครูอยู่
โอ้ ปานนี้ยังเอิ้นเนาะ
โอ้ย เกี่ยวมันหมดนี่ กันยาก็หมดแล้วเด้ หมดแล้ว กันยา
ตุลานี่เขาก็สิออกใหม่บ่
ออกใหม่แล้ว เขาหาสอบใหม่ต่อ ใครก็เพิ่น เขาเพิ่นก็ว่าครบง่ายพอดีที่
เออ